ชิ้นงานตัวอย่างตรงนี้นะคะ พี่ใช้ไหม ซัมเมอร์ซอฟท์ เบอร์ สิบหก ถักสองเส้นคู่นะคะ เข็มโครเชต์ใช้เข็มโครเชต์หัวขนาด สอง มิลค่ะ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ เราจะเริ่มงานแบบช่องโซ่ขึ้นทั้งหมด สิบ ช่องโซ่นะคะ เวลาเริ่มต้นงาน ช่องโซ่เริ่มแบบนี้นะคะ ดึงแบบนี้ แล้วก็โซ่สามนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ นี่นะคะ ขึ้นมามีสี่ รวบสอง รวบสอง รวบสองนะคะ ห่วงที่หนึ่ง โซ่สามนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง นะคะ อันนี้ห่วงที่สอง สี่นะคะ ห้า เราถักเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ พี่จะเริ่มทดลองลายโดยการขึ้นทั้งหมดสิบห่วง นี่ เดี๋ยวเรามาดูผังกันก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นถัก ผังที่ใช้ในการทดลองลายพี่จะใช้ผังนี้นะคะ ตรงเริ่มต้นตรงนี้พี่เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้ขึ้นช่องโซ่แบบเขา ไม่ได้ขึ้นแบบ double crochet นะคะ พี่ขึ้นแบบช่องโซ่ ขึ้นทั้งหมดสิบช่อง แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มถักแถวที่สองนะคะ ลายมันจะมีทั้งหมดแปดแถวนะคะ เป็นหนึ่งช่วงลาย ลายนี้นะคะ เอาไปถักเป็นเสื้อสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองถักลายนี้กันเลยค่ะ ให้ยึดผังนี้นะคะ พี่ถักตามผังนี้ค่ะหลังจากที่เราเริ่มสิบห่วงแบบนี้แล้วนะคะ เริ่มต้นแถวที่หนึ่ง ดูตามผังนะคะ ตรงนี้เวลาเราถักขึ้นแบบห่วง เราจะถักด้านที่เป็นโซ่นะคะ พี่เลื่อนห่วงมานิดนึง ขึ้นงานตรงนี้ค่ะ ด้วยโซ่สาม โซ่สามเสร็จแล้ว ถักพันหัวเข็ม นี้นะคะ ถัก double crochet ค่ะ สองหลัก แล้วรวบพร้อมกันค่ะ ถักตามผังเลยนะคะ ขึ้นด้วยโซ่สาม ช่องต่อไป double crochet สามครั้ง รวบพร้อมกัน double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอนะคะ รวบพร้อมกันค่ะ โซ่สาม ตรงนี้เราจะถัก ถัก A นะคะ เวลาถัก A ก็คือรวบสอง รวบสองหลักค่ะพร้อมกัน แบบนี้ นี่นะคะ แล้วรวบ มันจะออกมาเป็น A คว่ำแบบนี้ ต่อนะคะ ถักตามผังเลยนะคะ แถวที่สอง double crochet สามหลักค่ะ รวบพร้อมกัน โซ่สาม ช่องถัดไปค่ะ double crochet สามหลัก รวบพร้อมกัน โซ่สาม ถัก A นะคะ รวบแล้วก็ไปอีกช่องหนึ่ง รวบสอง แล้วรวบพร้อมกัน แบบนี้เรียก A เนี่ยค่ะ ต่อนะคะ โซ่สาม double crochet สามหลักค่ะ รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม หลักสุดท้าย หลักสุดท้ายของผังลายที่เราทดลองนะคะ ลองดูนะคะ เวลาเราจะถักเสื้อหรือเอาไปต่อเป็นชิ้นงานถักชิ้นงานอะไรเงี้ย เราควรทดลองลายก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักแถวต่อไปค่ะ แถวต่อไปแถวที่สามนะคะ พลิกงานกลับ พี่ถักโซ่หนึ่งก่อนนะคะ พลิกงานกลับ เราเลื่อนห่วงเข้ามาตรงนี้นิดนึง งานจะได้เริ่มตรงนี้นะคะ ขึ้นด้วยโซ่สาม ตรงนี้ในผังไม่ได้มีบอกนะคะ ถัก double crochet นี่นะคะ สามหลักรวบพร้อมกัน โซ่ โซ่สามถือเป็น double crochet หลักที่หนึ่ง คั่นด้วยโซ่สาม double crochet สามหลักรวบพร้อมกันลงไปที่ช่อง ลองดูลายไปด้วยนะคะ พี่สอนอ่านลายค่ะ ตามผังที่เราเห็นมันเป็นลายวงกลมนะคะ แต่ตรงนี้มันเป็นลายที่ถักพลิกกลับไปมา ลายที่เราสาธิตนะคะ สามนะคะ โซ่ห้าค่ะ โซ่ห้าตรงตรงนี้ นี่นะคะ double crochet สามหลักรวบพร้อมกัน ลายนี้เวลาเอาไปถักจริงถักวนเป็นวงกลมนะคะ เป็นเสื้อ ก็ถ้าสนใจเดี๋ยวพี่เปิดคอร์สสอนค่ะ เพราะตัวนี้จะเอาถักเป็นตัวเสื้อนะคะ นี่มาลองทดลองลายดูก่อน Double Crochet สามหลักรวบพร้อมกันนะคะ คั่นด้วยโซ่สาม โซ่สามค่ะ แถวต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สี่นะคะ เราถักโซ่หนึ่ง แล้วก็เลื่อนห่วงค่ะ มาเริ่มตรงนี้ แถวที่สี่นะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นด้วยโซ่สาม ถัก double crochet อีกสองหลัก รวบพร้อมกันค่ะ คั่นตรงนี้ด้วยโซ่สาม ถัก double crochet สามครั้งนะคะ รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม แล้วก็ลงตรงนี้ค่ะ คั่นด้วยโซ่สามนะคะ รวบ ตรงนี้เป็นโซ่สาม ลายต่อไปที่จะถักนะคะ จะเป็น double crochet คั่นด้วยโซ่สอง double crochet ค่ะ คั่นด้วยโซ่สอง ทั้งหมดห้าหลัก หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า คั่นด้วยโซ่สาม แล้วจบลายเหมือนฝั่งทางนี้ ตรงนี้เป็น double crochet นะคะ สามหลักรวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม คั่นตรงกลางด้วยโซ่สามเหมือนกันนะคะ แล้วตรงนี้ก็ขึ้น ขึ้นคู่ค่ะ ขึ้นคู่ก็คือถัก double crochet สามหลักรวบพร้อมกัน โซ่สาม อันนี้เป็นชิ้นงานทดลองนะคะ เราเลยต้องถักพลิกกลับไปมา พอพลิกกลับไปมาเสร็จแล้ว อันต่อไปเราต้องเลื่อนห่วง เดี๋ยวมาดูแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้านะคะ ตรงนี้มันจะเริ่ม เริ่มขึ้นคู่ค่ะ ก็โซ่สาม double crochet สองหลักรวบพร้อมกันนะคะ คั่นด้วยโซ่สามนี่นะคะ ต่อไปเป็นโซ่สิบนะคะ อืม มันขึ้นด้วยโซ่ห้าก่อนค่ะ ดู ดูผังนะ แล้วมันก็จะทำเป็นปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้มันจะทำคล้องเป็นลูกโซ่ สอง สาม สี่ ห้า แล้วคล้องตรงนี้ค่ะ เพื่อทำฐาน แล้วก็โซ่ห้าแล้วก็ถัก double crochet สามหลักรวบพร้อมกัน ขึ้นฐานคู่นะคะ คั่นด้วยโซ่สาม แล้วลงทุกช่องนะคะ เป็นฐานเดี่ยวค่ะ คั่นด้วยโซ่สามหมดเลย ต่อไปขั้นด้วยโซ่สามนะคะ แล้วตรงนี้เป็นกีบคู่ กีบคู่ขั้นด้วยโซ่สาม ตรงกลางทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่ห้าค่ะ แล้วเอามือจับตรงโซ่ห้านี้ไว้ ขึ้นไปอีกโซ่ห้า แทงตรงโซ่ห้าแล้วดึงผ่าน ทำปุ่ม โซ่ห้านะคะ ปิดงานตรงนี้ด้วยฐานคู่ แถวที่ห้านะคะ เราจะได้หน้าตาลายออกมาแบบนี้ ทีนี้เรามาดูแถวที่หกค่ะ แถวที่หกนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วพลิกกลับ เลื่อนห่วงมา ขึ้นตรงนี้ โซ่สาม ถักฐานคู่นะคะ double crochet สองหลัก รวบพร้อมกันค่ะ คั่นตรงนี้ด้วยโซ่สาม ถัก double crochet double crochet สามหลักนะคะ รวบพร้อมกัน รวบนะคะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สาม ต่อไปขึ้นฐานดอกค่ะ ขึ้นฐานในนี้ ฐานมันจะขึ้นเหมือนแถวที่สี่ ก็คือ double crochet คั่นด้วยโซ่นะคะ แต่อันนี้เป็นโซ่หนึ่ง นี่นะคะ ทั้งหมดห้าหลักนะคะ สาม สี่ ขึ้นห้านะคะ ห้า โซ่สาม แล้วถักฐานคู่ค่ะ ฐานคู่จะคั่นด้วยโซ่สาม รวบนะคะ ต่อไปเป็นโซ่สาม ตรงนี้ที่เป็นตัวลายตรงนี้นะคะ เราจะขั้นด้วยโซ่สองนะคะ double crochet สามครั้งรวบพร้อมกันโซ่สอง โซ่สองนะคะ มันจะเริ่มเห็นลายแล้วค่ะ รวบไปเป็นโซ่สาม โซ่สามฐานคู่ค่ะ ฐานคู่ ขั้นด้วยโซ่สาม ขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่สามนะคะ แล้วก็ทำฐานของดอกแถวต่อไป ลายมันจะต่อเนื่องกันนะคะ ลายตัวนี้จะเป็นลายโป่งๆ เหมือนลายองุ่นนะคะ ฐานห้านะคะ double crochet ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นโซ่สาม ปิดงานตรงนี้นะคะ double crochet โซ่หนึ่งพลิกกลับ เลื่อนห่วง เดี๋ยวเรามาดูแถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ดมันก็จะถักเป็นช่วงลายดอก เหมือนตรงนี้นะคะ แล้วพอแถวที่แปดมันจะจบด้วยตัวลายองุ่น แถวที่เจ็ดนะคะ พลิกงานกลับมา แล้วก็ถักแถวคู่นะคะ โซ่สาม double crochet รวบแถวคู่ออกมาหน้าตาแบบนี้นะ ตรงนี้โซ่สามนะคะ แล้วแทงลงไปบนข้างบนหลักนะคะ บนหลักของ double crochet ขั้นด้วยโซ่สอง ตรงนี้จะแทงลงไปบนหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง ทั้งหมดจะได้ห้าหลักออกมาแบบนี้ แล้วก็โซ่สาม ฐานคู่นะคะ คู่ก็ double crochet สามหลัก รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม อันนี้เป็นแถวที่เจ็ดแล้วนะคะ ลายมันจะกางออก นี่นะคะ โซ่สาม ตรงนี้ถักลูกองุ่น คั่นด้วยโซ่สอง นี่ฐานคู่นะคะ คั่นด้วยโซ่สาม พอแถว พอแถวหนึ่งเริ่ม เริ่มจะปิดแถว อีกแถวหนึ่งมันจะเริ่มใหม่นะคะ นี่ก็โซ่สาม ถักเหมือนฝั่งขวามือเมื่อกี้ค่ะแทงลงไปบนหลักนะคะ คั่นด้วยโซ่สอง นะบนหลัก ตรงนี้จะเป็นโซ่สาม ฐานคู่ แล้วก็ปิดงานค่ะ ฐานคู่จะคั่นด้วยโซ่สามนะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้วก็ เนี่ยค่ะ พอทำฐานคู่เสร็จนะคะ บิดกลับ เลื่อนห่วง แล้วก็ขึ้นฐานคู่ ตอนนี้งานเป็นแบบนี้ละ เดี๋ยวจะเป็นแถวสุดท้ายของแถวลายนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่แปดนะคะ หลังจากพลิกงานกลับขึ้นโซ่สาม ถัก double crochet สองหลักรวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม แล้วก็ทำอีกกีบหนึ่ง ขึ้นมาเป็นกีบคู่แบบนี้ เป็นแถวสุดท้ายของหนึ่งช่วงลายนะคะ ต่อด้วยโซ่สาม แถวนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงที่เป็นช่วงลายองุ่น มันจะเป็นช่วงที่ขึ้นตรงนี้ด้วยเม็ดสุดท้าย พอตรงนี้ขึ้นเม็ดสุดท้าย ตรงนี้จะเริ่ม เวลาเริ่มก็จะถักเหมือนกับแถวนี้ค่ะ ที่ขึ้นมาสี่อันแบบนี้ ลายมันจะต่อเนื่องกันไปนะคะ ตรงนี้เราก็ถักเม็ดองุ่น double crochet สามหลักรวบพร้อมกันค่ะ รวบนะคะ สามหลักรวบพร้อมกันคั่นด้วยโซ่สอง ลงตรงช่องนี้ค่ะ ตรงนี้คั่นด้วยโซ่สอง ตรงนี้เป็นโซ่สามนะคะ ขึ้นกลีบคู่ ตรงกลีบคู่จะเป็นโซ่สามตลอดนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่สาม แล้วก็จะเป็นตรงนี้ที่เป็นลายองุ่นเนี่ยค่ะ เป็นเม็ดสุดท้าย double crochet สามหลัก รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม ตรงนี้เป็นฐานคู่นะคะ แล้วก็โซ่สาม ทำเม็ดองุ่นค่ะ เม็ดองุ่นของแถวถัดไป ถ้า ถ้าแถวแรกช่วงลายแรกนะคะ เราเป็นเม็ดสุดท้าย แถวต่อไปมันจะต้องขึ้น แล้วงานมันจะกางออก เม็ดองุ่นคั่นด้วยโซ่สองนะคะ ตรงนี้เราจะปิดงาน เราก็ถักโซ่สาม แล้วก็ถักกีบคู่ เราจะจบหนึ่งช่วงลายนะคะ ตรงกีบคู่จะขั้นด้วยโซ่สาม เราก็จะได้ช่วงลายหนึ่งช่วงลาย ให้สังเกตช่วงลายนะคะ ถ้าตรงนี้ ถ้าตรงช่วงลายแรกเนี่ย เราจบลาย แถวต่อไปมันจะขึ้นลายใหม่พอดีนะคะ ถ้าเราถักวนเป็นวงกลมนะคะ ลายมันจะไม่กลับด้าน อันนี้พอดีเราสาธิตวิธีการถัก โดยการถักพลิกกลับไปมานะคะ ลายเลยออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ลายนี้นะคะ เอาไปถักเป็นเสื้อนะคะ แล้วถักจากข้างบนลงข้างล่างสวยมากนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ